เอาละครับก็กลับไปอยู่กับช่องคนพันเปรี้ยว
แล้ววันนี้นะคะมาพบกับ
มาอยู่กับ
กิฟพันธุ์เปรี้ยวค่ะ
กิบ
พีทพันธุ์เปรี้ยวค่ะ และพิมเหม็นเปรี้ยวนะคะ
แต่ตอนนั้นน่ะดันให้คิดเป็นคนเหม็นเปรี้ยว
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะเด็กๆ
บายเทส
ไม่ใช่บายแล้ววันนี้เห็นกันโจงแจ้งขนาดนี้ยังเรียกบายอีกเหรอ
เอาเหรอ ทำไมอ่ะ
วันนี้เราก็จะมา test กันว่าเนี่ยขนม
นั่นแหละ
Jerhigh เนี่ยที่แบบเห็นน้องหมาของเรากินกันใช่ป่ะ เฮ้ยมันรสไหนที่มันอร่อยกันแน่ เอานักกิฟเลยนะนักกิฟชอบแบบว่ารส milky คือรสนม
รสนม
เพราะว่า
แย่งหมากินบ่อยก็เลยรู้
ยังไง แล้วพีทมองอย่างนี้พี่ว่าไอ้รสไหนมันดูน่ากินบ้างอะไรเงี้ย
<laughs> อันนี้เลย
ของแกต้องอันนี้จริงๆ อันนี้เพื่อนๆต้องอันนี้ต้องให้พีทโอเคป่ะอร่อยมาก
อันนี้พีทเอาอันนี้
ได้อันนี้ก็ได้อันไหนก็ได้ชิมดู
เดี๋ยวนี้ฟันผุอยู่
เรามาลองกันก่อนเลยตอนนี้ของ Jerhigh เนี่ยมันจะมีอยู่ อันนี้ที่เขาเพิ่งออกของมาใหม่จะเป็น5รส Duo Stick ใช่เป็นแบบสอดไส้แบบว่า
ดูสติ๊ก
Duo แปลว่าอะไรคะ Duo
สอง
yes Duo แปลว่า2ก็สอดไส้นะคะใน1แท่งอะไรอย่างเงี้ย
ดูโอลิป้าป่ะคะ
ฮะ คืออะไรวะ แกช่วยหน่อยดิมันหมายถึงอะไรวะ
นักร้องอะ
Don't show up, don't come out.
อ๋อนักร้องอ๋อนี่มาลองก่อนเลยอันนี้รสแรกแครอทนะคะ
ดูว่า
เนี่ยนี่สีก็จะดูแบบว่า ส้มๆหน่อยนะคะ
แครอทนกแก้วอะค่ะ
เอ้ยนั่นมันแพรอท
ที่แปลว่านักบิน
นั่นมันไพลอตโอ้โหนี่ต้องใช้สมองกันเยอะมาก
ขอบคุณค่ะ
อ่ะลองชิมดูลองชิมดูไม่ใช่เราคิดเอาเองว่าเอ้ยรสนี้หมาชอบอะไรอย่างเงี้ย
เราชอบหมามันอาจจะไม่ชอบ
กินดิ
กินก่อน
ดมกลิ่นก่อนกินเลย
กินก็ไก่
กินคนแรกเลย
เคี้ยวดิเคี้ยวเคี้ยว มันก็ไก่อ่ะ
มันจืดอะ
ทุกคนมีเรื่องจะบอก
ไม่ได้กินเหรอแก เดี๋ยวแกจะโดนหนักเลยนะแกจะโดนอาหารเปียกแทนนะ แต่ก็รู้สึกได้ว่ามีแครอทนะ
ไอ้จิ๊บ
มี feel ว่าแครอท
มันหวานมันหวานปลายๆนิดนึงแต่ ไม่ได้ถูกใจ
เราไม่ได้ถูกใจนะคะ แล้วมาดูอันต่อไปนะคะอันนี้เป็นแบบคุกกี้นะคะโหก้อนอย่างนี้คือมัน
คุกกี้นะครับคุกกี้
ขี้ปะ
ต้องบีอ่ะอันเนี้ยอู้แข็งเหมือนกันนะกลิ่นเป็นไงคะกลิ่นก็หอมนะเอาจริงนี่คือหมาอยู่ไม่สุขเลยอะตอนเนี้ย
กินเหมือนเนื้อ
แต่ก็มีความแบบแข็งนิดๆ
อืม
นี่นะครับท่านผู้ชม
แข็ง แต่กลิ่นมันเค็มมากเลยแต่กัดจริงมันไม่เค็มแบบนั้น
มันไม่เค็มนะจริงๆก็รสชาติแบบนัวๆอยู่นะคือตอนเนี้ยโมจิบอกว่าหนูอยากกินมากเลยค่ะว้าย
ผมกินไปแล้วนะครับ
หนึ่งชิ้นก่อนอันนี้แครอทโอ้โมจิกินหมดทุกอย่างเลยพี่พิมอยากชิมรสไหนต่อ
เรียงมาเลยก็ได้ค่ะบลูเบอร์รี่ก็ได้
เรียงมาเลยอันนี้เป็นบลูเบอร์รี่นะคะ
อ่ะพี่กินได้ไหมเนี่ย
อ้าวกินไม่ได้บลูเบอร์รี่
ใช่ไม่เป็นไรพี่ก็ไม่ต้องกิน <laughs> ดีใจมาก
สีอะไร
หอมไหมหอมไหม
ขอดูสิ
โอ้โหกลิ่นแบบบลูเบอร์แบบ
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวแกแพ้
กลิ่นนี่บลูเบอร์รี่จริงๆอ่ะ
แกแพ้อย่าดม
กลิ่นแบบ
โอ้บลูเบอร์รี่มาก
น่าจะอร่อยนะ
นึกว่าสีมันม่วงกว่านี้
เหมือนหมากฝรั่ง กินเคี้ยวเหมือนหมากฝรั่ง
texture เหมือนโอ้ยแต่ว่ากินจริงแล้วจืดมากเลยนึกว่าเปรี้ยว
ต่อไปเลยรสตับ หรือเราจะลองเอาสตรอเบอรี่ก่อนไหม
ให้พีทแพ้ตับเนี่ย
เดี๋ยว อีนี่ก็แพ้ทุกรส กวนตีนนะ อันนี้อ่านว่าอะไรสตรอเบอ
สตรอเบอรี่
รี่สตรอเบอรี่
เอ้ยพีทแพ้สตรอเบอรี่นี่นะ
ไม่ใช่แล้วแก
ลองขอดมกลิ่นหน่อย
เดี๋ยวได้กินเลย
เหมือนนมโยเกิร์ต
หอมป่ะ
ก็รู้มันมีไก่ทุกอันไงแต่ว่าเมื่อกี้มันไม่มี
แต่สี ก็แบบสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นะคะนึกว่ากินป๊อกกี้แล้วกัน
มันเป็นสีแดงด้วยอะค่ะ
แกป่ะ
นี่พี่เดี๋ยวฉีกให้
นี่แกจะกินกันแบบว่าเอาปากชนกันก็ได้นะแล้วก็กินอ่ะคนละข้างอ่ะ
เอ้ย โอ้โหพีทไม่แปรงฟันค่ะ อาทิตย์หนึ่งพีทจะแปรงทั้งสองครั้ง
พีชเหม็นเปรี้ยวค่ะ
นี่ครับผมจะกินแค่นี้นะครับ
แกลองกินดู
กินแล้ว
ทั้งคำดิเนี่ยเหลืออยู่เนี่ยลองดูจริงๆอันนี้มันเหมือนขนม
อยากรู้ส่วนประกอบ
อันแรกมันอาจจะรสแย่แต่อันนี้ใช้ได้ ใช่ไหม มันก็เหมือนขนมแต่มันจืดๆหน่อยอะไรเงี้ย
ก็ไม่มีอะไรมันก็แบบไก่แล้วแป้งแล้วก็อะไรแบบเนี้ยมันก็
เออส่วนใหญ่ก็เป็นไก่ใช่แล้วก็ flavor ด้วยแบบกลิ่นต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
มันคืออาหารคนที่ลดรสชาติลงไป
หรือเปล่าแต่อย่างพวกเป็น liver มันน่าจะมีส่วนผสมของตับจริงๆไหมอะไรเงี้ยอ่ะแบนแน่ๆแบนแน่ๆ
ไม่รู้
banana แกก็ไม่แก้เลยโอ้
เฮ้ย เฮ้ยพีทแพ้กล้วยเนี่ย
แต่
เอาเราฉีกกิน เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าอยากรู้แล้วว่า
ฉีกให้กล้องเห็นด้วยดิ
รออยู่เนี่ย หอมไหมกล้วยไหม
อะไร
ไม่ชอบกิน
โอ้ยชอบอะไรบ้างไม่ชอบเลยเลย
เอออันนี้กลิ่นไม่ค่อยนะ
อ้าว
จริงอันนี้กลิ่นก็แบบ
ขอลอง
กลิ่นประหลาดประหลาดอ่ะ
ชอบไหมอ่ะดมไปตลอดเลย
โอ้สีเหมือนกล้วยตากอะ
เดี๋ยวก่อนไม่มีรอยให้ฉีกด้วย
กล้วยช้ำ
ก็กล้วยจะสีเหลือง
อ่ะ
ทำไมกล้วยมันเป็นสีนี้ล่ะ
นี่
กล้วยแขก
อ่ะ
เป็นไงรสชาติ
ยังไม่ทันกินเลย
มันมีกลิ่นกล้วยอะลองกินมันมีกลิ่นกล้วยมันแบบรสชาติมันแบบ
กล้วยตากกินอะ ถ้ากินเอานิดเดียวนะกินกล้วยตาก
ถ้าหนูเป็นหมาหนูไม่กินรสนี้อ่ะ
รู้สึกไม่โอเค กล้วยแบบ มาลอง liver
แม่น้ำ
liver yes
บีม
แม่น้ำเหรอ
แกแก้หน่อยดิ river พี่ก็บอกแม่น้ำ river แปลว่าอะไร
ตับ
เออไม่ช่วยกันเล่นมุกเลย
พ
ไม่ค่อยูแบบไม่เป็นไรค่ะ
ดอะไรก็ได้ใช่ไหมเดี๋ยวไปตัดออก
พูดอะไรก็ได้เดี๋ยวไปตัดออก
ทีมตัดต่อเก่งไงคะเราไม่จำเป็นต้องโบ๊ะบะ
อ๋อโอเคงั้น
เดี๋ยวเขาก็ไปตัดกันเอง
ไป
ประยุทธ์คือเพื่อนแกใช่ป่ะประยุทธ์ที่โรงเรียน
เออ
แกต้องบอกเขาด้วยประยุทธ์ที่โรงเรียน
ทำไมชื่อมงคล
ดมกลิ่นก่อนดมกลิ่นก่อนเป็นไงตับเฮ้ยแต่จริงๆอันเนี้ยหมาชอบนะ
ดมดมดม
โอ้ยกลิ่นสารเคมีเลย
กิน เออแบบ
เอาสีมันกล้วยเลย
ขอบีเองได้ไหมไม่อยากบีผ่านมือแก แต่มันมีความหอมนะอันเนี้ยแต่หมาชอบนะอันเนี้ย
เหรอ
นี่อ่ะรสอะไรนี้ อ่านดิอ่าน
ออมเล็ต
อุ้ยอ่านได้
ไม่ใช่ โอเมเลเต
โอ้ยอ่านได้ ไม่นึกว่ามันจะอ่านได้เนี่ยอ่ะแกะให้เพื่อนๆดู
ลองดมกลิ่นเอาเองพี่แค่เปิดนี่ได้
โอ้โห
ตอนนี้ใต้โต๊ะนี่ไม่อยู่สุขแล้วนะคะเต้นลีลาแล้วกลิ่นเหมือนซีอิ๊วมากกว่า
กลิ่นแหละ
เนาะมันเหมือนแบบ
เฮ้ยพี่แพ้ไก่ออมเล็ตนี่น่ะ
ไก่ออมเล็ต
ดู
อันนี้จืดจืด โอเคไหม
นี่นะ
คิดว่านี่พี่ไม่น่าจะโอเค เฮ้ย
อย่า
นี่เวอร์เวอร์อันนี้แย่เวอร์
ทุเรศ
อะไร
เซ็นเซอร์หน้าพีทด้วยนะคะเมื่อกี้มันดูไม่ได้
ออมเล็ตน้องๆว่าไงคะออมเล็ต ไม่ผ่านผ่าน
เป็นหมาไม่กินหมาไม่กิน
หมาไม่แหลก หมาไม่แหลกหมาไม่แหลก
เฮ้ยอย่าลืมเซ็นเซอร์ด้วยนะครับไม่ชอบผักขมแต่ถ้าอบชีสอ้าว
อ่ะเดี๋ยวไปอบชีสให้เดี๋ยวเราพาของอบชีส
นี่อันนี้ก็มีชีส
เออ นี่ อันนี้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 
ไม่หมายถึงผักขมอบชีส
นี่ผักขมอบชีสอย่างนี้เลยเดี๋ยวจัดให้ อ่ะ จัดก่อนเลยเป็นดูโอ
อันนี้ก็มีชีสเด็ก
มันบอกเอง
ไม่หมายถึงผักขมที่เป็นผักจริงๆไปแล้ว
เนี่ยผักขมอบชีส อร่อยปะล่ะ แต่มันแข็ง
ขังงอก
กินไปโอ้แม่
จริงๆถือว่า <laughs> ดูหน้าดูหน้าดูหน้า กล้องจับหน้าน้องหน่อย
กินไม่ได้
กินไม่ได้อ่ะเอาคือนากิบอะก่อนนั้นเนี่ยนากิบเคยลองซื้อมาหลายๆรสแล้วกินไปกินมาหมาเนี่ยก็จะชอบอยู่แค่รสนมกับรส ตับแต่ว่าบางบ้านก็จะชอบไม่เหมือนกันนะ
หน้าตาแบบนี้ เขียว
ยังแกะไม่หมดเลยหอมจะตาย
เนี่ยไม่ชอบเนี่ยแหละ
ทำไมเริ่มรู้สึกเวียนหัว
<laughs> มึนมึนอ่ะเดี๋ยวมาแกะทุกอันแล้วก็ให้เพื่อนๆดูกันว่าแต่ละแบบนะคะ
อ๋อรู้แล้วที่หมากินอะไรแบบนี้แล้วนอนเพราะมันเวียนหัว
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบ strip นะคะ strip ก็จะหน้าตา
แข็งอะ
ไอ้ขอลองนะ
แบบนี้ดูนี่ดีกว่าอันนี้คือเจอขี้อ่ะ <laughs> เปิดเลย
เปิดออกมาเป็นหยดๆที่คำ
อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้
ขี้
นี่นี่นี่เป็นอย่างนี้นี่เองหรอนี่เรามาอยากดูอันนี้ยังไม่เคยซื้อมากินเลยอ๋อ
โอ้ย
อย่างนี้ก็มันจะเป็นแท่งแบบอย่างนี้เลย
แห้งอะไร
เป็นก้อนเป็นก้อน
อันนี้เขา
เบอร์เป็นก้อนแบบแฮมเบอร์เกอร์เลยนะคะแบบนี้ก็ดูน่ากินดีนะ สรุปกินมาแล้วพีทว่ารสไหนที่พีทว่าโอเคที่สุดแล้วหมาน่าจะชอบ
นม
นมเหมือนกัน
นม
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเพื่อนๆว่าน้องหมาเนี่ย เอามารวมๆกันแล้วเนี่ยชอบกินอันไหนมากกว่ากัน แต่ว่าจริงๆหมาบางตัวเนี่ยก็ระบุไม่ได้นะ เพราะว่ากินหมดทุกอย่าง คือตอนนี้ก็มาเกาะอยู่แล้วนะคะ
ใช่
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ ไป แล้วตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราจะมาดูกันค่ะว่าผู้บริโภคตัวจริงของเรา <laughs> ชอบรสไหนกันแน่นะคะ
น้องชอบทุกรสเลยค่ะ
น่าสิคือจะบอกไว้ก่อนว่าคนนี้ชื่อโมจิ ซึ่งโมจิเนี่ยกินทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะระบุไม่ได้นะคะว่าชอบรสไหนเป็นพิเศษอะไรเงี้ย แต่คนนี้นี่คนนี้ คืออันไหนที่เขาชอบเขาจะกินนะคะนี่เรามาดูรสแรกกันก่อนนะคะรสเป็ด duck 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 อ่ะ หนูแบ่งให้น้องคนละนิดคนละนิด
กินเลย
โอ้โห
พี่เตรียมอันต่อไปมาเลย
อ่ะ
มา
อันนี้ของในกิฟ
ง่ำ อ่า
อันนี้ของในกิฟ
พี่โมกินนะครับพอแล้ว
พี่โมกิน พี่โชกินเปล่ารสเป็ดเอ้ยรสอะไรวะต่อไปด้วยรส
พี่โชก็กินเป็ด รส เป็ด
ปลา
รสผักขมหมากินนะครับ
ใช่ spinach อีกอันนึงให้อีกคนนึง
พี่โช
กินไหม
พี่โม
อ่ะพี่โชก็กินนะคะ ตอนนี้ผักขมกินนะคะ
พี่โม
แต่จริงๆเนี่ย
โอ้พี่โมกินเร็วมาก
อันต้นๆนี่อาจจะได้เปรียบเพราะหมายังไม่หิว
อันนี้บลูเบอร์รี่
พี่อย่าจับเลยพี่แพ้
อันนี้ผัก
อันนี้ใหญ่ไป อันนี้เดี๋ยวค่อยกินทีหลังอ่ะออมเล็ตก่อนลองออมเล็ตก่อนอ่ะแกะให้
ออมเล็ต
โอ้ออมเล็ตหมากิน
หมา อ่ะหนูเอาบลูเบอร์รี่ให้น้อง
พี่โมกินทุกอย่างบลูเบอรี่ พี่โชก็กินนะคะ
อ่ะพี่โชก็กินนะคะ ตอนนี้สองคนก็กินเหมือนกันนะคะออมเล็ตหมาก็กินเมื่อกี้น้องกินไปแล้วนี่
โอ้
พี่โชกินเอ้ยพี่โมกินไปแล้วนี่ใช่ป่ะ
โอ้โอ้โอ้
อ่ะพี่โชพี่โช
พี่โชเริ่มนิ่งพี่โชบอกโอ้ปวดหัว
โชกินไหมเฮ้ยออมเล็ตพี่โชก็กินวันนี้ว้าย วันนี้
หมาให้ความร่วมมือ
หมา ให้ความร่วมมือดีมากหมาเหมาะจะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ถ้าเกิดเจอไฮสนใจ <laughs> ติดต่อได้นะคะ
รู้ไหมว่าพี่โชขนสวยขนาดไหนช่วยหมากินสองตัวเลย
อ้าวจริงเหรอตายแล้วแสดงว่า
หมาหิว
หมา
นี่พีชจะให้หมารักพีชด้วยการให้หมากินอันนี้
มิวกี้ไม่เอามิวกี้ขอ อันนี้แครอทแครอท
Liver No
ตับกินไหม
โอ้กินแรงเกินพี่โชกินตับเปล่าเขาชวนเธอมากินตับ
พี่โชกินตับนี่พี่โชพี่โช ตับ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 หยับ
พี่โช เอ้ย พี่โช พี่โช พี่ให้พี่โช
กินทุกอันสรุปแล้ว
สรุปคือสำหรับหมาเจอไฮเป็นอะไรที่
เป็นอาหารที่โปรดปรานนะคะ
อร่อย
กินทุกอันอะไรเงี้ย จริงๆก็ยังมีไอ้แท่งที่ว่าเป็นดูโอนะจะลองไหม
ดูโอหมาจะกินไหมลองดูก็ได้
อ่ะลองดู
อันนี้แหละอร่อยสุดพีทว่า ใช่
ชิ้นเล็กๆเลยนะอุ้ยอันนี้ดูดี น่าคิดว่า
เฮ้ยพี่โชอันนี้พี่โชไม่กินนะคะ
อันนี้ดูดี
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
เขาลองให้พี่โชว์หรือว่าเขาลองกินเอง
เนี่ยมันไม่กิน
ไม่กินเอาจริงเพื่อน
อ่ะแม่กิฟลองให้
ไม่กินตอนกินอะคือแบบไม่ไหวจริงๆเลย
ไม่เอายังไงก็ไม่เอา
อ่ะโชยุอันนี้อ่ะ
ไม่เอาค่ะ
เฮ้ย กิน
เอามันม่วงโชยุกินนะจ๊ะ
มันโชยุก็เลือกค่ะ
โมจิหมุนตัว หมุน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 
ให้ในกิฟทำดีกว่า
นั่นแหละพี่สั่งก็ได้อ่ะมุนโมจิหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว
สองขา โชยุสอง
อย่าทีละคำสั่งสิมางง โมนั่งนั่งนั่งโชนั่งโมนั่งนั่ง นั่งทีนั่งนั่งก่อนนั่งนั่งนั่ง ยกมือไม่ได้เลยนะยกมือคือมาตาม อ่ะเก่งมากเก่งมาก
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
Like
กด
Share
กด
Subscribe
ที่สำคัญอย่าลืมกด
กระดิ่ง
เป็นแล้วนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ